เออเพื่อนเพื่อนไม่โคตรรวยอะซองอีโวแดงเอ็กซ์เวลเจ็ด ยูโดแตกเรียบร้อยเคเวลเจ็ดด้วย
แต่พี่ เฮ้ยเฮ้ยแต่งเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ยูทูบเบอร์แต่งไก่มาแบกวะนี่เฮ้ยมียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะแต่งไก่มาแบกคนอื่นนี่
ยูโดยังหัวด้วยว่ะเพื่อนเอาเรื่องจัดเลย ยะไม่ธรรมดาเอ็กซ์เวลเจ็ดได้รับประเด็นก็เกิน นี่เวลแปดดีกว่า
ไอพี่เพื่อนเราไม่ธรรมดานะพี่ ไอวอไอวอซามูไรอะ
โอ้ของแพงมีหมดแหละ ใช้ได้ของแพงอ่ะ
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับไก่สายเติม อี พี ที่หกแล้วนะฮะโอ้โหกว่าจะสุ่มเจอคนเปิดไมค์นะทุกคนยากมากเลยนะครับคลิปวันนี้ก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ก็คือผมไม่ได้แบกเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมตายก่อนเขานะฮะ <laughs> แต่ว่าเขาพูดกันสนุกนะครับตลกแล้วก็น่ารักดีนะทุกคนนะแต่ว่ามีการพูดถึง
Okay.
อาร์ ยู โอ เค ด้วยนะครับก็ไม่อยากให้ดราม่ากันนะครับเพราะว่า เอฟ ซี อาร์ ยู โอ เค ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคนนะก็เขาอาจจะพูดไปด้วยความที่เขาไม่รู้ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าดราม่ากันนะครับดูด้วยความบันเทิงดีกว่านะฮะทุกคนแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมจะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือตอนนี้ช่องของผม
Okay.
สี่แสน ซับสไครบ์ แล้วนะฮะขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยทุกคนผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาขอบคุณทุกๆคนนะครับถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็ไม่มีผมในวันนี้นะฮะเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆนะครับผมจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะฮะทุกคนนะโอเคฮะก่อนจะไปรับชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันหน่อยนะครับกิจกรรมแรกนะครับรับคมดาบฟาดฟันศัตรูรับไอเทมเต็มอิ่มนะครับภายในกิจกรรมเนี่ยก็จะให้เราทำการโจมตีครั้งละสามสิบเพชรสิบครั้งสองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับก็จะมี
Okay.
skin คาตานะ skin กระทะ skin ice wall นะครับแล้วก็ผ้าโพกหน้านะฮะใครต้องการเนี่ยก็สามารถมาเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับกิจกรรมนี้นะฮะก็หมดเขตในวันที่สามธันวาคมนี้นะครับแล้วก็ตัวละครวูปล่านะครับกลับมาขายในร้านค้าแล้วในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับแต่ว่าเปิดขายแค่สามวันเท่านั้นนะครับในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็รีบๆซื้อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพ้นสามวันไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะกลับมาขายอีกเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ในร้านค้านะฮะมีท่าทางปั๊มอีกอัพนะครับกลับมาขายแบบถาวรแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับในราคา
Okay.
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็เป็นท่าทางที่เอาไปโชว์สาวเนี่ยสาวกรี๊ดแน่นอนนะครับทุกคนนะอย่างไรก็มาซื้อกันนะครับในร้านค้านะฮะไปฮะเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่าทุกคน
ก็ได้
ไม่เกะกะเหรอถามจริงถามจริงไม่เกะกะเหรอเปิดจีบ
ไม่เกะกะนะพี่แต่โคตรจะเกะกะเลยเว้ย
เอ้ยมันลงข้างบนหรือข้างล่างวะ ที่ผ่านละ
ทั้งล่างข้างบนอะไรทั้งคู่
เอเอเค
เจอไอ้เข็มกันพี่
อ้าวเก็บไม่ทัน เหมือนเดิมนะ ขอขอบาเลตอย่างเดียวพอรอบนี้
จ้าปืนจ้าปืนจ้าปืนจ้าไปไหนหมด ไม่รู้แหละแต่ต้องเพนก่อนตอนเนี้ย
ทำไม
วิ่งสิครับรออะไร
โอ้มึงห้ามยังว่าเปิดกูคนแรกเลยวะเฮียมาถึงก็เปิดกูกับแฟนกูเลย บีน
เออพี่มีคนส่งสลิงมาหาพี่นะ
Okay.
โอ้ยสไนก็มีว่ะพี่พี่ได้เจอสไนแล้วอ่ะ
รีโดตาเติ้ลเอาวะ แตกหนึ่งวะ
โอ้ยเข้าหัวเฉยพี่มาหน่อยมาหน่อย
เจ๊เจ๊เจ๊เอา
ดีจริงดีจริงเลยไม่
เจโดเพื่อน เพื่อนโคตรรวยอ่ะ
อะไรพี่
เออเพื่อนเพื่อนเป็นโคตรรวยอ่ะซอง
ทำไมอะ
ซองอีโวแดงเอ็กซ์เวลเจ็ด คิดเอาอีโวอีโวอีโวแดงด้วยนะ
ช่องเหรอ
ซองยาวซองยาว มันจะหนีปะวะ
ไม่รู้นะแต่ว่าแต่ว่า
เพื่อนดาวไปแล้ว ยูโดแตกเรียบร้อยเคเวลเจ็ดด้วย
แต่พี่ เฮ้ยเฮ้ยแต่งเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ยูทูบเบอร์แต่งไก่มาแบกวะนี่เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ดาวดาวดาวชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
Okay.
ยิงหัวแตกแล้วยิงหัวแตกแล้ว ผัดมาลากหัวคิดเอา เมื่อโขกมาปุ๊บงัดแดงล้วนแหละแบบไม่มีขาวเลยอะ เพื่อนโคตรสุดแบบเพื่อนไล่ไล่เอาไล่เอาเลยวะ
ไม่รู้นะผมยังไม่ได้คิวเลยน่าจะได้ในในวันข้างหน้า คืออีกแล้ว พี่พี่มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมันมีมันมีสองตัวมีสองตัวรุมยิงได้
ที่หลังมาหลังมา เจ๊เจ๊ระวังหลังเล่นหลังเล่นหลังเล่นก็ได้เดี๋ยวพอวอลเป็น
ระยะยิงว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บหลังต้นไม้เจ็บแล้ว มันอยู่หลังก้อนหินนะเพื่อนเบอร์เบอร์หนึ่งหลังก้อนหิน
Okay.
ที่มีต้นไม้ข้างๆอ่ะ
เอาอีกแล้วไอ้วอลใช่ไหมสองไอ้วอลใช่ไหม พี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วพี่
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยพี่มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
โอ้โห ไม่ไม่อันนี้อันนี้เอาเอาฝั่งนี้กับอันนี้
ตัวเดียวนะเนี่ยผมจะเอาไอเคชาร์จเลย พี่พี่ไม่ห่วงแฟนพี่ไม่ห่วงแฟนพี่เลยเหรอ
เอา เตี้ยถอยเตี้ย
มันอยู่มันอยู่บนหัวเนี่ย
โอเคเพื่อนไปรับละ
ผมตายพี่ยิงผมตายที่นั่นได้ ผมอุตส่าห์ยิงเข้าผมอุตส่าห์ยิงมันเจ็บแล้วเนี่ย
ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้บวกกันอยู่ไง
แต่ว่าบอมีไผมาช่วยบอมีไผมาซอยคอยแน่
โอ้คนละ อะไรอะไรโอ้โหอันนั้นก็ขี่รถบวกเอาบวกเอาเลยจานใจเย็น เออ
ปาระเบิดเข้าตัวเองรู้เรื่องอยู่ละ
เหมือนเหมือนเกมที่แล้วเลยปาระเบิดเข้าตัวเอง
ตอนนี้ดูพี่นี่แหลกมากเลยผมผมเริ่มแหลกมากเลยตอนนี้ มีช่องไหนช่องมันมียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะแต่งไก่มาแบกคนอื่นนี่ เคยเคยดูอยู่ ช่องอะไรแล้ววะ ผมลืมแล้วพี่มันช่องมันช่องมันช่องอะไรแล้ววะตอนที่เขาแต่งไก่มาแบกมาแบกมาแบกคนอื่นนะ
ไม่เคยดูสวนมัครสวนมัครดูแต่ อาร์ ยู เค แล้วก็โบเคน
ตอนนั้นผมเคยดูอยู่นะแต่ผมแต่ผมจำไม่ได้แล้วดูแล้วลืมเลย
คนดำมาว่าอยู่เคใช้โปรใช้โปรหาอะไรเขาสะบัดเมาส์ถ้าเขาใช้โปรเขาโดนหัวตั้งแต่เม็ดแรก
ไม่ไม่ไม่ไอยูเคเขาใช้มาโคไงมาโค
โปรบางคนใช้ได้กับนั่งเลยยิงมั่ง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งไอวอนนะ
ไม่มันอยู่ที่เราเซตปุ่มเว้ยเราจะเซตปุ่มข้างเมาส์ก็ได้แบบเอาปุ่มปุ่มถือไอ้บอลอยู่ข้างเมาส์ก็ได้ อันนี้ก็
อ่าพี่เล่นในคอมเหรอ
ใช่ไม่ไม่ไม่
ไม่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 พี่พี่ผมหมายถึงพี่อะเล่นในคอมเหรอ
ไม่บนโทรศัพท์
แล้วพี่จะเอาเมาส์ที่ไหนมาเชื่อมต่อโทรศัพท์พี่
ถ้าเซตต่อบลูทูธเข้า บลูทูธเข้าเข้าโทรศัพท์เมาส์คีย์บอร์ด
เก็บตังค์ไม่เข้าเถอะเก็บตังค์เข้าเถอะเข้าเถอะ
เยโดยิงหัวด้วยว่ะเพื่อนเอาเรื่องจัดเลย
พี่พี่พี่
หึ
พี่ผมยังไม่จบที่พี่ทิ้งผมนะยังไม่จบนะ เฮ้ย ผมรีบซ้ำเลยว่ะ
วิฝั่งไหนไม่รู้มันเก็บเสียง
เออพี่พี่ขวาขวาขวา
รู้แล้ว
อยู่บ้าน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 นั่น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 มาแล้วนะมาแล้วนะ ให้ผู้จัดการตรงนู้นก่อนโอเคเพื่อน ใจเย็นพี่ใจเย็นผมตาลาย พี่ใจเย็นผมตาลายหมดแล้วเนี่ย ผมดูเพื่อนดีกว่าโอ้โหเพื่อนฆ่าไปหกตัว
เอาเรื่องจัดเลยอะ ปุ่มกดไม่ติดละ
ไม่แปลก
ดูดิของกดโก้แหละอาตนาไฟสกาไททันซองอีโวแดง
ตาเต้น
ยะ ไม่ธรรมดาไอคีเวลเจ็ดได้รับประเด็น ก็เกิน นี่เวลแปดดีกว่า ว่าเวลเจ็ดเวลแปดเลย เจ็บมากโดนหัวเพื่อน
ดาวไหมดาวไหม พี่ลูกซองลูกซองเร็ว เพื่อนโดนแล้วเร็วพี่เร็ว ตุ้มต่ำปั๊ม
โอ้แม่งซ้ำเพื่อนในเวรเนี่ย
เตรียมตัวนะพี่เตรียมตัวโดนหลอย ไอพี่เพื่อนเราไม่ธรรมดานะพี่ ไอวอไอวอซามูไรเหรอ
โอ้ของแพงมีหมดแหละ ใช้ได้ของแพงอ่ะ เอ้ยไม่ตกใจตั้งแต่ เอ เค เวลแปดแล้ว เอ เค เวลแปดกับซองอีโว
มาแล้วนะมาแล้วนะ ไอวอมีกี่ลูกพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดมาเปิดมา
อะไรวะ
หลังเข้าหลังเข้าพี่ ไม่โดน
เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
นัดเดียว
นึกว่าสองตัว
พี่สามอ่ะพี่ เฮ้ยบุยสามสิบบุยสามสิบแล้วจะขึ้นสองพันแปดแล้ว
โหเพื่อนเราดิดแรงแดงด้วย โคตรก๊อตเลยอะคนเนี้ย น้องว่าเลยยิงคมด้วยอะ
โอเคครับ ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี ที่เจ็ดนะฮะสำหรับไก่สายเติมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ก็จะพยายามสุ่มเรื่อยๆนะฮะ โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย